ตอบแป๊บซีคนน่ารักว่าเพื่อไทยชนะแน่ครับพิษณุโลกเขต 1เท่ากับ 11% เองครับท่าน
อ่ะมาตอบ FC คนน่ารักคนนี้คนหนึ่งนี่น่ารักมากเข้ามาชมคลิปผมทุกคลิปเลย ยอมรับนะ ถึงเราจะอุดมไอ้ความคิดต่างกัน อุดมการณ์ต่างกัน แต่เราก็รักประชาธิปไตยเหมือนกันแหละ ผมเชื่อนะ ระหว่างเพื่อไทยกับอะไรนะ <laughs> พิษณุโลกอะผมบอกตรงให้เพื่อไทยชนะไปเลย 101% ครับผมนะ มันไม่มีทางชนะได้หรอกครับผมนะ ให้ต่อให้ พรรคประชาชนเอาหมออ๋องไปลงใหม่ได้ก็ไม่ชนะครับผม เอาหัวหน้าพรรคไปลงพิธาไปลงเลยก็ไม่ชนะบอกตรงนะ ครับผมคนพิษณุโลกเขาก็คงกินข้าวอ่ะเขาคงเลิกกินยาล่ะครับผมเขาก็รู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกครับผม แล้วเลือกสสเพื่ออะไรเขาต้องเข้าใจ เขาเลือกก็เพื่อพัฒนาบ้านเขาจังหวัดเขาในระยะเวลานั้นๆ ไม่ใช่เลือกมาเป็นฝ่ายค้านครับผมนะ สังเกตดูทุกที่แหละฝ่ายค้านกินเรียบ กินเรียบตรงไหนป่ะกินเรียบในการที่ว่าไม่ได้อะไรเลย ส่วนมากรัฐบาลได้หมดครับผม รัฐบาลส่งพวกเสาไฟฟ้าลงก็ได้ครับผมนะครับผมนะ <laughs> เขตหนึ่งพิษณุโลกผมฟันธงไปเลย เพื่อไทยชนะ 101% เกิน100นะต้อง101เลยนะ <laughs> โอเคครับผม FC น่ารักครับผมตอบกันนะหนุกๆก็ขำๆนะ ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่แค้นกันนะเรารักกัน คุณทำมาคลิปมาผมก็ไปดูคุณ ผมทำคลิปมาคุณก็ดูเรา ความคิดแตกต่าง ได้แต่เราไม่แตกแยกครับผม เพราะเราทุกคนคือคนไทยครับผมเชียร์ใครเชียร์มันรักใครรักมันครับผมแต่อย่างผมไม่รักใครอีกแล้วชีวิตนี้ รัก อดีตนายกทักษิณและตระกูลของท่านและพรรคของท่านเท่านั้นครับผม ย้ำท้ายนะรักแค่ ตระกูลชินวัตรและพรรคของท่านเท่านั้นเอง
ผมรักตระกูลชินวัตรและพรรคของท่านเท่านั้นครับผมฮ่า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 
สวัสดี